แม่ชีปุ้ยพร้อมด้วย สาธุชนร่วมสร้างโดมกับหล่อพระ หนึ่งพันหกร้อย บาท สาธุ พระเชาและครอบครัวมริวัน มรินัน ร่วมบุญสร้างโดม สาธุ ถอยอีกนิดหนึ่งนะ ได้อยู่ โอเค วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พวกเรา มีลมหายใจตลอดวัน อีกหลายคนเนาะ อาจจะยังทำสุญญตา ไม่เข้านัก สุญญตาเนี่ย สามารถ ละลายกิเลสได้นะพวกเรา ความว่างเนี่ย ความว่างละลายกิเลส พวกเราเชื่อไหมความว่างละลายกิเลสนะ เพราะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมมาถึงจุดที่ว่างเนี่ย มันจะคิดอะไรไม่ออกสังเกตง่ายๆ เวลาคิดอะไรไม่ออก มันก็เหมือนว่าเราเสียดาย อยากจะเป็นเหมือนวันก่อนที่มันมีปีติ มีความสุขซาบซ่าน แล้วทำไมวันนี้มันไม่มีปีติ ไม่มีความสุขซาบซ่าน ทำไมมันว่าง แล้วมันก็คิดอะไรไม่ออก มันรู้สึกไม่สนุก ถ้าใครมาถึงตรงนี้แล้วนะ นั่นแสดงว่าจิตของเรา หลุดพ้น มันหลุดพ้นนะ แต่ถ้าเรายัง เล่นอยู่กับนิมิต มัน มันก็จะยังอยู่ใน แวดวงของขันธ์ห้า พยายามจำหลักที่หลวงพ่อพูดไว้ว่า จิต อย่าให้มันมีความคิด ถ้าจิตมีความคิดก็คือจิตที่มันฟุ้ง จิตที่มันไม่ว่าง ถ้าเราเข้าถึงสุญญตาแล้วก็สังเกตง่ายๆมันไม่คิด มันคิดแต่ว่ามันมันเข้าใจแต่ว่ามันจะไปไหนต่อเท่านั้นเองใช่ไหม เอ๊ะมันจะไปไหนต่อ ความว่างมันเป็นสิ่งใกล้ตัวเรา ไม่ว่าจะทำบุญ ให้เกิดอานิสงส์ พวกเราเข้าใจว่าคำว่าอานิสงส์ไหม อานิสงส์แปลว่าอะไรอานิสงส์ ความแปลของมันแปลว่าอะไรความหมายมัน แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอานิสงส์ เอ๊ะหลวงพ่อก็พูดทุกวันนะ อานิสงส์กับบุญมีเหมือนเหมือนกันไหมอานิสงส์กับบุญ เออได้อานิสงส์ได้อานิสงส์อ่ะ ไม่เหมือนยังไง เราก็ได้ อานิสงส์เราก็ได้บุญเราก็ได้ แล้วตกลงมันแปลว่าอะไร เอามาชีจิน อานิสงส์แปลว่าอะไร อานิสงส์แปลว่า ประโยชน์ บุญแปลว่าเครื่องปรุงแต่งชีวิต แปลว่าชำระบุญ บุญแปลแปลสามอย่าง หนึ่งแปลว่าชำระ สองแปลว่า ศึกษาแปลว่าต้องศึกษา หรือศึกษาแปลว่าลงมือ สามแปลว่าปรุงแต่งชีวิต อานิสงส์แปลว่าประโยชน์ เช่นเราสร้างพระเราได้อานิสงส์เยอะ ก็แปลว่าได้ประโยชน์เยอะ ได้ประโยชน์ทางไหน ประโยชน์ทางสังคม ก็ทำให้สังคมมีเศรษฐกิจ ที่ดี เพราะเขาได้ขายวัสดุ เขาได้รับจ้างเราต่างๆนานา นี่ประโยชน์ได้รับที่พวกรับจ้างเขาได้รับ สังคมได้รับ ส่วนเราก็ได้รับ อานิสงส์เรื่อง บุญทีนี้ เราจะได้รับประโยชน์จากการทำทาน ข้อสร้างพระว่า ถ้าเราทำทาน โดยแผ่นทอง แผ่นทองคำ ทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่ เราก็ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้า มีผิวพรรณดังทอง เป็นที่นิยมชมชอบของมหาชนทั้งหลาย ประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นคือผลที่จะได้รับ ประโยชน์เยอะ เพราะนั้นอานิสงส์แปลว่าประโยชน์บุญแปลว่าชำระ แปลว่าศึกษาแปลว่า ปรุงแต่ง เห็นไหมทำบุญด้วยทองคำหล่อพระเนี่ยมันก็ปรุงแต่งให้ร่างกายเรามีผิวพรรณผ่องใสเหมือนทองคำ ถวายเงินทำบุญด้วยเงินทำทานด้วยเงิน มันก็ปรุงแต่งให้เราเป็นเศรษฐีมีเงิน เราก็ได้รับประโยชน์จากเงิน เนี่ยเรียกว่าเรียกว่าอานิสงส์ไปว่า แปลว่าประโยชน์ ก็แค่ตั้งความปรารถนานี่มันคำแปลคำแปลเฉยๆ ความหมายของมัน จึงเรียกว่าอานิสงส์ผลบุญไงนะ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีผิวพรรณ ผ่องใส เหลืองดุจทางทองคำ โอ้ถ้าคนผิวเหลืองเหมือนทองคำในสวยนะเราเพราะว่า แต่ก็ต้องหลบให้ดีเดี๋ยวเขาเอาไปขาย <laughs> แต่คงไม่หมายแบบทองคำแบบ อันนั้นหรอกแต่มันจะมีความผ่องใสงดงาม โอ้ยผิวเจ้าคือเหลืองงามแท้แหละ แต่ไม่ใช่แบบ หน้าเหลืองจ๋อยแบบไม่ได้กินข้าวแล้วคนละเรื่องกันนะ เธอหน้าเหลืองจ๋อยเลยเนี่ยอดข้าวแน่เลยเนี่ย อ้าวแม่ชีไปหาข้าวกินหน่อยสิ หน้าเหลืองอ๋อยเลย ไอ้คนละเรื่องนะอันนี้นะ ดังนั้นเราต้องสร้าง เขา เขาว่าบุญจึงเรียกว่าชำระด้วยเนี่ย ชำระใจให้สะอาด พวกเรามาอยู่วัด เราจะได้ประโยชน์มาก ถ้าเราอยู่เป็น พอวัดแปลว่าวัดใจวัดปัญญา วัดว่าชีวิตของเราได้พัฒนาขึ้นไหม เขาจึงเรียกว่าวัด ถ้าเราเอาชนะ เราเอาชนะใจตัวเองได้ ไม่โกรธใคร ไม่ว่าจะรู้สึกโกรธแล้วเราก็ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าตัดไม่ได้แล้วมันโกรธมันเสียใจ ให้มาที่หน้าพระพุทธรูป เราตั้งความปรารถนาว่าขอพระองค์โปรด ช่วย ถอดถอนเอาความทุกข์ ความคับแค้นใจให้ ลูกได้เถิดอะไรอย่างเงี้ยนะต้องอธิษฐานอย่างนี้นะ อันนี้หายนะ พุทธรูปจึงมีประโยชน์มาก มันมีประโยชน์มากๆเลยการสร้างพระเนี่ย ขณะนางวิสาขา บูรณะ พระเก่า นู่นตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้ากัสสปะนู่น บุญยังแรงมาส่งถึง ยุคพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนางจึงเกิดมามีรูปร่างงดงาม สวยมากๆนะนางวิสาขาเนี่ย เบญจกัลยาณีนะ อ่าเบญจกัลยาณีแปลว่าอะไร เบญจะแปลว่าอะไร กัลยาณี กัลยาณี กัลยาณแปลว่าดี เช่นกัลยาณมิตร นีนี่ก็มาจาก ผู้หญิงนั่นแหละแปลว่าผู้หญิง ผู้หญิงที่มีความดีความงามห้าประการ กัลยาจึงแปลว่างามด้วยแปลว่าดีด้วย เอาห้าประการมีอะไรบ้างล่ะ แม่ชีนารีรัตน์มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง <laughs> อย่าลอกการบ้านกันนะผิดได้นะ ฮะ อ๋อต้องแยกสิมันมีห้าประการอ่ะ ผิวสวย เอาเอาเข้าไป ตกลงมัน ตกลงมันอะไรกันแน่เนี่ยมั่วไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ สวยและภายในและภายนอก เป็นการสรุปให้มันสั้นที่สุดใช่ไหม <laughs> อ้อแม่ชีฉัตรรัตน์ ฮะ ตาโตมันไข่ห่าน <laughs> แต่อย่างนี้ หนึ่ง ขนงาม สองเนื้องาม สาม กระดูกงาม สี่วัยงาม ห้า เนื้องาม อ่าเนื้อคืออะไรทีเนี้ย เนื้อคือริมฝีปาก ริมฝีปากรูปกระจับ อิ่ม แดงระเรื่อดุจทาด้วยชาติ คือคือคือแดงตลอดเวลาน่ะไม่ต้องมาทาลิปสติกเหมือนพวกเราหรอก เราทาก็ยังไม่แดงเลย กระดูกงามก็คือฟัน ฟันงาม ฟันสามสิบสองซี่นี่ขาว เรียง ชิดกัน ดุจสังขัดหมายถึงว่า ฟันนะขาวดุจสังขัด เรียบ แล้วชิด ฟันชิดกัน ไม่ได้ห่างไม่ได้ไม่ได้เกเหมือนพวกเราพวกเราต้องไปจัดฟัน จัดเป็นสองปียังไม่ชิดกันสักทีนึง หมอเอาเงินไปรู้เท่าไหร่ สามวัยงามก็คืออยู่ในวัยน้อยวัยเด็กก็น่ารักงามเหมือนวัยเด็กเป็นนางงามเด็ก อายุร้อยยี่สิบปีเหมือนอายุสามสิบห้าปี เธอมีอายุยี่สิบปีนะ เฮ้ยมีร้อยยี่สิบปีนะพระนางเนี่ย ขณะอายุแบบ จะร้อยแล้วนะมานั่งกับพวก ลูกๆอำมาตย์ลูก เศรษฐีเนี่ย มีคนอยากเห็นว่าไหนนางวิสาขาว่างั้น มองไปทางไหนมันวัยเดียวกันหมดเนี่ย อ่าเดี๋ยวคอย